ฟังธรรมเทศนาต่อไป วันนี้จะเทศ เรื่อง ไอ้เครื่องขยายเสียง คือตัวของเรานี่แหละ เป็นลำโพงอันหนึ่ง สำหรับ รับ เครื่อง ตัวของเรามันยิ่งร้ายกว่าลำโพงไปเสียอีก มันยิ่งร้ายกว่าเครื่องขยายเสียงเสียอีก เพราะตัวของเรา มีความรู้สึกแล้ว ได้ยินและรู้สึกแล้วลำโพงมัน ไม่มีความดีใจเสียใจใดเลย ตั้งตัวเฉยๆเป็นกลางๆอยู่ แต่ใจของเรานั้น ตัวของเรานั้น ได้ยินเสียงและเห็นรูปได้ยินเสียง ถูกกลิ่นลิ้นถูกรสกายถูกสัมผัสแล้ว มันจะต้องดีใจเสียใจ เกิดกิเลสขึ้น อันนี้มันยิ่งร้ายกว่าลำโพงซะอีก ประสาทประสาท หรือเซลล์ที่มันอยู่ในกายของเรา ทั่วสารพางหมด อยู่กายในกายก็เรียกว่ากายประสาท อยู่ทั้งตาก็เรียกว่าจักโสไอ โสไอโสจักษุประสาท ที่เกิดทั้งหูก็เรียกว่า โสตประสาท ที่เกิดทางจมูกก็เรียกว่า ชิวหาประสาทไอ้ที่เรียกว่า เกิดทาง จมูก เรียกว่า ประสาททางจมูกอันนั้น เกิดทางลิ้นเรียกว่า ชิวหาประสาทกายประสาท มโนประสาท อันนี้เฉพาะตัวใหญ่ๆมัน ที่มันรู้ทั้งประสาททั้ง หก แต่ตัวปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆทั่วสนพางกาย เรียกว่าประสาท มันรับได้ทั่ว ทุกแห่งรอบด้านเลย ส่วนลำโพงนั้นมัน ถ้าหากว่าคลื่นไป เสมอกันมันก็ไม่รับ แต่อันนี้มันรับได้หมด จึงว่ามันร้ายกว่า จักษุประสาทตาเห็นโลก เมื่อสัมผัสถูกต้องประสาทเขา แล้วมันนำ ไปรายงานตัวใจ ใจนั้นรับรู้แล้วออกมา มาคิดมาพิจารณาวิเคราะห์ มันวิ่งออกวิ่งเข้า ทั้งสองหนสามหนมันยังค่อยไปรู้สึก ไม่ใช่ว่าความรู้นั้น ประสาท จักษุประสาท มันไปเห็นรูปแล้ว ไม่ใช่มันจะรู้ว่ารูปดีรูปชั่วหยาบละเอียดทีเดียว มันวิ่งเข้าไปรายงาน ใจ ใจตัวนั้นจะออกมา มาคิดค้นมาคำนึง แล้วยังค่อยเข้าวิ่งเข้าไปอีก ยังค่อยไป เกิดความรู้สึก ให้เกิดสัญญาเกิดสังขารเกิดวิญญาณ เครื่องไว้ยังปรุงแต่ง ไปโดยลำดับ ถ้าหากเราไปตามรู้เท่ารู้ทันของมุนีเสีย พอกระทบปั๊บเท่านั้นนะ มันวิ่งเข้าไปรายงานแล้วก็ รับรู้แล้วก็แล้วเท่านั้น ไม่ต้องออกมา วิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้องมาคำนึงไม่ต้องมาปรุงมาแต่ง มันก็หมดเรื่อง ใจของเรามันเร็วแสนเร็ว ไม่ทันมัน มันจึงสามารถให้เกิดกิเลสได้ หูได้ยินเสียงกลิ่นถูก เลี้ยจมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรสก็ทำนองเดียวกันนี้ มันสะสมไว้ด้วยประการต่างๆมันจึงสามารถให้เกิดกิเลส ที่เรียกว่าประสาท ทั้งสมัยใหม่วิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเซลล์เขาเอาตั้งแต่เซลล์อันเดียว เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องใจ พระพุทธเจ้าต้องพูดถึงเรื่องใจ ทั้งประสาททั้งใจ ถ้าไม่มีใจเสียแล้วมีแต่ประสาทไม่มีแต่เซลล์อันเดียว ก็ไม่สามารถจะรู้ได้ อย่างคนตาย จิตใจมัน หนีจากร่างแล้วมันเซลล์หรือประสาทนั่นจะใช้อะไรได้ มันก็หมดเรื่องกัน ทีนี้หากว่ามันมีประสาทหรือเซลล์นั้นอยู่ ทำการทำงานร่วมกัน พูดกันง่ายๆเรียกว่า ใจเป็นตัวกลาง เรื่องมันนี้วิ่งว่อนอยู่นั้น ใจเป็นตัวกลางรายงานในประสาทรายงานไปถึงใจ มันจึงค่อยมาออกมาคิดค้น พิจารณาให้เกิดสัญญาสังขารขึ้นโดยลำดับ <coughs> ใจนี่นั่น พอตายแล้วไปเกิดใหม่ได้ ผลของการกระทำร่วมกันทั้งกายทั้งประสาท เมื่อประสาทดับแล้ว ยังเหลือแต่จิตจิตนั่นเป็นคน คิดเป็นคนปรุงคนแต่งจิตนั่นเป็นคนรับ กรรมรับกรรมดีกรรมชั่ว จิตนั่นเป็นคนรับไปต่างหาก เมื่อไปเกิดใหม่ มันไม่ได้เอาเซลล์เก่าไป เพื่อประสาทเก่าไป มันไปเอาศาสตร์ใหม่ต่างหาก ก็เกิดขึ้นต่างหาก ก็เกิดขึ้นแล้วก็ใช้ได้ตามเดิม ใจมันไม่จน ใจไม่ทุกข์ เซลล์หรือประสาทมันคอยรอรับ ให้เกิดใหม่อยู่เรื่อยไปถ้าไปเกิดที่ไหนแล้วก็มีที่นั่น ความ พิสดารของ พุทธศาสนา มันต้องมีอย่างนี้ ทางวิทยาศาสตร์เขาจะพิสดารสักเท่าไหร่ พิสูจน์สักเท่าไหร่ก็เอาเถอะ พิสูจน์ได้แต่ตัวตัวเซลล์และตัวธาตุ ไม่สามารถจะพิสูจน์ ใจได้ ทางวิทยาศาสตร์เขาก็ พูดว่าธาตุนี้ไม่มี เขาก็เรียกว่าธาตุอันหนึ่งซึ่งเป็นของใหญ่โตฐานที่สุด ธาตุอันนั้นแตกออกไปเป็น โลกเล็กโลกน้อยเป็นดวงเดือนดาวต่างๆมันก็ธาตุนั่นแหละ มันจะเอาอะไรมาพูดนอกจากธาตุแล้ว สิ่งที่เห็นที่รู้จะ <coughs> นอกจากธาตุแล้วไม่มีอะไรทั้งหมด สิ่งที่ไม่ <coughs> ไม่เป็นตนเป็นตัว <coughs> คือวิญญาณความรู้สึกอันนั้น เอาอะไรมาพิสูจน์ได้ พระองค์ยังพิสูจน์ได้ว่ามโนวิญญาณธาตุ ความรู้สึกอันนี้ยังเป็นธาตุอยู่ ธาตุนี้แหละ เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ดับลงไป สลายเป็นของเดิมมัน ท่านอุปมาเปรียบมันกับคลื่นกระทบฝั่ง มันเป็นตัวเป็นก้อนเป็นลูกคลื่นมา พอมากระทบฝั่งแล้วก็สลายเป็นน้ำไปตามเดิม ธาตุนั้นพอมาเป็นตนเป็นตัว ผลที่สุดก็สลายไปเป็นน้ำก็ไปเป็นดินน้ำไฟลมตามเดิม โลกนี้หาก สอนให้เราพิจารณาธาตุอย่างท่าน ท่าน พิจารณามาแล้วเห็นแล้วชัดแล้ว จึงสอนให้พวกเราพิจารณาตาม เพื่อจะให้เป็นอย่างนั้นตามท่าน เนี่ยพิจารณาเห็นธาตุเป็นธาตุแล้วคราวนี้ มันจะเป็นประโยชน์อะไรทำอะไรได้หรือ มันหากมีส่วนหนึ่งซึ่งจะ ยึดสมมุติบัญญัติ ตามสมมุติบัญญัตินั้นมีส่วนหนึ่งต่างหาก ถึงแม้จะเห็นเป็นธาตุก็ตาม มันจะต้องออกมาใช้ กายนี่แหละคือสมมุติบัญญัตินี่แหละ อยู่ธรรมดานี่แหละ ไม่มีเหตุแปลกอะไรกันเลยก็ธรรมดาธรรมดา แต่ใจนั้นไม่ไปเข้าไปยึดใจนั้นไม่ เข้าไปถือ ใจนั้นมันปัญญานั้นรู้เท่ารู้ตัว จึงไม่เข้าไปยึดไปถือ คนน่ากลัวน่ากลัวหนา กลัวเห็นเป็นธาตุแล้วกลัวจะทำอะไรไม่ได้ เห็นได้ไหมสักแต่ว่า ลองคิดดูที่สักแต่ว่าไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มันจะพูดกันได้หรือคนเรา พูดก็ไม่รู้ภาษากันนะสิ มาถามถึงตัวคน เช่นนางนั่น นายนี้อะไรต่างๆก็เลยไม่รู้จักจะพูดอะไรกัน อาตมาเคย เป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ เล่นขโมกับเพื่อน คนนั้นมันคนใจดีใจดีใครๆก็เรียกแต่ชื่อเรียกแต่ชื่อ ชื่อมัน ชื่อมันก็ชื่อแพร แต่หากว่าคนใจดี หมู่เพื่อนเรียกมันมันก็เลยไม่ขาน ถ้าจะพูดกับใคร คนอื่นก็จะ เสียใจเดือดร้อน มันก็บอกว่าไม่พูดไม่พูดแล้วก็หมดเรื่องกัน ไม่พูดทำไมจึงว่าไม่พูด มันชอบกลอยู่ เขาเรียกว่าแพ้แพ้ไม่พูดเท่านั้นก็ไม่ ไม่พูดทำไมจึงพูด ความข้อนั้นชั้นใด สมมุติบัญญัติ เราไม่ต้องใช้อยู่ถ้าไม่ใช้ก็อย่างว่านั่นแหละ จะเรียกอะไร อย่าไปกลัวกลัวจะ พูดไม่ถูก สมมติบัญญัติมันมีอยู่นั่นแหละ แต่ตัวจิตไม่ไปยึดไปถือ มันก็เลย ไม่มีตนมีตัวก็เลยไม่มีเรามีเขา ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ ตรงนั้นจึงต้องใช้สติปัญญา พิจารณาให้รอบคอบ อย่าไปกลัว เพียงแต่กลัวแต่เราไม่ทำ กลัวจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ทำ ทำให้เป็นอย่างว่านั้น ก็เลยไม่กลัว มันเป็นจริงแล้วเลยไม่กลัว สมมติบัญญัติก็เลยเป็นจริงตามจริงตามความจริงของมัน ทั้งหมดเรื่องกัน นี่แหละพุทธศาสนา สอนสลับซับซ้อนลึกซึ้งมาก ชะปัญญติโย บัญญัติหกท่านว่างั้น ขันธบัญญัติ บัญญัติเป็นขันธ์ ไม่ใช่สมมุติ สมมุติกับบัญญัติต่างหากต่างกัน สมมุติคือเรื่องโลกเขาสมมุติไว้แล้ว เรียกไว้แล้ว เรียกชื่อไว้แล้ว ส่วนบัญญัติพระพุทธเจ้าบัญญัติทับสมมุตินั้นลงไปอีก เรียกว่าบัญญัติ เรียกว่า ขันธบัญญัติ ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้าขันธบัญญัติ อายตนะบัญญัติ อายตนะหก บัญญัติทับสมมุติลงไป ที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกาย ในที่เรียกว่า คนตาของคนหูของคนจมูกลิ้นกายของคน ไม่ต้องว่าคนน่ะ บัญญัติเป็นอายตนะ ไม่ใช่ของคนไม่ใช่ของใครเป็นอายตนะ สัจจะบัญญัติ ของจริงของแท้ ไม่แปรปรวนไปไหนใครจะว่าไงก็อยู่อย่างนั้นไม่ว่าก็อยู่อย่างนั้น เป็นจริงอยู่อย่างนั้น สัจจะบัญญัตินะ ขันธบัญญัติอายตนะบัญญัติ สัจอินเอสัจจะบัญญัติอินทรีย์บัญญัติ อินทรีย์ก็เรียกว่าบัญญัติเหมือนกันอินทรีย์ก็อายตนะนั่นเอง อายตนะทั้งหกนั่นเอง ไอ อายตนะอินทรีย์ สมมุติบัญญัติ สมมุติของคนที่สมมุติไว้แล้วมันก็เป็นอย่างเขาว่าจริง แต่หากไม่เป็นจริง เป็นจริงอย่างเขาว่าจริงแต่ไม่เป็นจริง คือมันเป็นจริงตามของจริงแต่เป็นจริงตามสมมตินี่ พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้อย่างนี้ จึงว่า ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนหลายอย่างหลายใน มันเป็นเหตุ ให้คนไม่ประพฤติปฏิบัติ สงสัยลังเลมาก คนประพฤติปฏิบัติแล้วทำคำสอนพระองค์ สอนของจริงทั้งหมด หมดสงสัยหมดลังเล ให้เข้าใจโดยในนี้ ที่อธิบายมา ก็โดยรบกวนแก่กาลเวลาด้วยประกาศนี้ เอานั่งภาวนากัน นั่งภาวนา หัดเป็นนายโคบาล คุมจิตของเราให้อยู่ เราไม่ได้คุมจิตหรือคุมจิตอยู่ทุกวันแต่มันพัดโน่นพัดนี่ คอยจะหลีกเลี่ยงจากหมู่ไป คอยจะหลบหลีก ธรรมดานายโคบาลเลี้ยงวัว ก็ต้อง ควบคุมหลายหลายตัว เมื่อหลายตัวก็ต้อง อยู่ในที่สูง ปล่อยลงทุ่งนา แล้วก็มองดูอยู่ มันจะไปทิศไหนทางไหน ตัวไหนออกจากหมู่จากคณะไป ก็ตามรู้ตามเห็นมันอยู่ ไปต้อนไปไล่กลับคืนมา เราควบคุมจิต ก็ต้องชำนาญให้เข้าใจอย่างนั้น ตัวไหนจะต้อง ไล่เข้ามาหาหมู่คณะ ก็ต้อง คอยดูรักษา ตัวไหนมันดื้อด้น กลัวเขาก็ต้องจับมาผูกไว้ จิตของเราถ้าหาก มันไม่อยู่กับตัวของเรา มันวิ่งโน่นวิ่งนี่ ก็ต้อง จับเอาตัวนั้นแหละ แท้ที่จริงคือจิตตัวเดียว แต่หากแสดงอาการหลายอย่าง เรียกว่างัวหลายตัว ขันหากเรา จับตัวหนึ่งได้แล้วเมื่อหายหมด ไม่มีอะไร ขันถ้าหากจับตัวหนึ่งไม่ได้หลายหลายตัวทีเดียว ความที่ จิตมันดื้อด้น ทั้งทั้งที่เรากำหนดควบคุมอยู่ ทุกวี่ทุกวันทุกขณะทุกลมหายใจเข้าออก ยังพัดนนโพนี้ เหตุนั้นจึงหัด ทำเป็นนายโคบาล ควบคุมอยู่ทุกเมื่อ ไหนๆก็ตั้งใจภาวนาแล้ว เราจะทำให้ได้ รักษาให้อยู่ ในขณะที่เราทำภาวนาสมาธิ แม้แต่ในขณะนี้ก็เอา ในขณะนี้นั่งตั้งใจภาวนานี่นะ ไม่ให้มันไป มันไปไหนก็คบมันอยู่งั้น มันจะออกไปทางไหนก็รู้ตัวมันอยู่นั้น เมื่อคมมันอยู่นานๆนักเข้ามันก็ค่อย เชื่องช้าลงเชื่องช้าลง นานนักเข้ามันก็อยู่ที่ ไม่มีอากาศ นิ่งแน่วอยู่กับที่ ในผลที่สุดเรียกว่า จิตเป็นเอกคตาลม อารมณ์เดียว มีมีอารมณ์แต่ว่าไม่ไม่ เป็นเรียกว่าอารมณ์อันเดียวอันนั้นน่ะเรียกว่าอารมณ์มันอันเดียวไม่ไม่ใช่สองสามอย่าง คือมันชอบใจพิจารณาเดียว มันอยู่ด้วยความสงบสุข เยือกเย็นอยู่ในนั้น อีกในหนึ่ง มันจะ เมื่อสงบสุขเยือกเย็นในนั้นจะกลับเป็นเอกคตาจิต คือมันรวมเข้าไปวับแล้วก็ไป อยู่อันหนึ่งของมันต่างหาก มันนั้นช่างมันเถอะแตกไม่ได้หรอก มันจะเป็นมันหากเป็น ไม่เป็นก็อย่ามัน แต่ขอให้สำรวมใจให้อยู่นี่ก็แล้วกันให้อยู่ในอารมณ์อันเดียวนี่ก็แล้วกัน อ้าวตอนนี้ก็ไปพาตั้งใจทำภาวนา
นั่งภาวนา ทำสมาธิกัน คนเรานับแต่เกิดมา ไม่มีการเสียสละสักที ของภายในก็ ของภายในก็เป็นของหนักอยู่แล้ว ยังไม่ พอ ยังต้องไปยึดเอาของภายนอกอีก พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า พระราหเวปัญจขันธา ขันธ์ห้านี้เป็นของหนักแล พระราหโลจะปุคโล แต่บุคคลก็ยัง ไปแบกเอาเป็นภาระอยู่ ภาระทานังทุกขังโลเก ผู้นำภาระทั้งหลาย เหล่านั้น เป็นทุกข์ในโลก นิคิปิตวาคลุงภารัง อันยังภารังอนาทิยะ จงพากันทิ้งภาระอันนั้นเสีย ได้แล้ว ไม่ยึดถือเอาภาระอื่นต่อไป จึงจะพ้นจากทุกข์ในโลกนี้ ไม่มีทุกข์อื่นอีกต่อไป ขันธ์ห้าได้แก่รูป หนึ่งเวทนาหนึ่ง สัญญาหนึ่งสังขารหนึ่งสังขารวิญญาณหนึ่ง เรียกว่าขันธ์ห้า นี่เรียกย่อ เรียกว่ารูปกับนาม สิ่งที่เห็นด้วยตาหนัง เรียกว่ารูป สิ่งที่มองไม่เห็น ด้วยตาหนัง มีแต่ความรู้สึกรู้ ในใจเรียกว่านาม โลกอันนี้เรียกว่าขันธโลก คนเกิดขึ้นมา ในโลกนี้ จึงได้ขันธโลก แล้วจะให้ทิ้งอย่างไร ถ้าทิ้งมันก็ ยังอยู่อย่างเดิม รูปทิ้งแล้วเมื่อตายไป มันก็บังเกิด มันก็ยังถือว่ามีรูปอยู่ ส่วนสี่อย่าง มีเวทนาเป็นต้นไม่ต้องพูด ต้องมีอยู่ดีๆนั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อยวาง เพราะรูปเป็นของไม่ใช่ของเรา เราจะไป ยึดไปถือว่าเป็นของของเราก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ก็ไม่ได้ มันหากเป็นอยู่อย่างนั้น มีหน้าที่เกิด แก่เจ็บตายมันก็เป็นตามธรรมดาของมัน เราจะ